สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะ ตอนนี้แอดก็ขิมาตามแนวทางนำ ปู่ต้นโพธิ์ใหญ่เนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขปู่ก็เข้า06เนาะครับเนาะ เราก็มาตามกันต่องวดแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปเป็นแนวทาง พอได้หาจับจอง สลากกินแบ่งไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ อันนี้กำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ กราบนมัสการครับผม เอามันปูงวดมันคือว่าปูได้อยู่
ได้อยู่ มันนั่งได้บ่คือคิดมันไปเล่นบนหลาย้
โอ เพราะว่าเลขปูนเป็นสูตรบนเนาะครับเนาะ
มันออกล่าง สูตรบน
สูตรบน แต่ว่าคันมันเข้ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างลางเทียเนาะปูเนาะ
ต่อ
ขาละงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ต่อไปนี่ไผมักให้ซื้อคูณบนล่างเป็นความรถมันเป็นล่างมานี่3งวดแล้วแม่ต่อกันมานี่58ก็แม่น58แล้วก็แม่งต่อมาแม่งข้างหลังเนี่ย
ก็มา58แล้วก็มากันอัน09ครับ
เออ09ก็เข้าล่าง
09 ครับก็มา 06
มา 06นี่ก็เข้าล่างอีกว่าบนนึกมันเป็นล่างเฮ็ดจังไดเนาะ
ครับ แต่ว่าสูตรบน
ครับกราบนมัสการนะครับปู่
ถ้าผู้ใดมักบาดนี่ก็ให้ซื้อคูณบนล่างไว้พร้อมเด้อ
แต่ว่าขั้นนั้นแต่ว่าสูตรบนแต่ว่าลงล่างสามงวดแล้วเนาะครับเนาะ
แต่มันเป็นล่าง3งวดแล้ว
เป็นล่างสามงวดแล้วเลขปู
งวดวันนี้เรียกให้เด่นนี่5โอ้3 5 9
เอางวดนี้คือมีสามตัวทุกงวดมีสี่แม่นบ่โอ้มีสามตลอดเนาะปู
3 ตลอดละ
โอ้ผม
สามตัว
ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเลยเว้าผิด เพราะว่าปู
ปู่เราก็เว้าคันบ่มีสามตัวนี้บ่ถูก
เออ
บ่ถือเรียกบ่ได้กิน
บ่คันบ่มีเลขสามตัวนี่ก็มันก็สิบ่ถือบ่ติด
เออ วันนี้มี359
3 5 9ตัวเล่นมันตัวเก่งมันได้
ครับ
เก้ามี แล้วเก้ามี96ตัวเด่น หลัก3มี38หลัก5นี่มี25
อืม
15นี่ละเลขให้เด่นเก่งๆมีอยู่4คู่วันนี้ยังใหม่อยู่นะ
แล้วเก้ามีตัวเดียว96ตัวเดียว
มี 96ตัวเดียวตัวเก่งมัน
บัดนี้
แต่ว่าซุ่มนี่ถ้าว่าบ่มักก็อย่าเอาถิ่มนี่
ครับโอ้ยเอาเบิดแล้ว
ซื้อรัดไว้
ครับเรียกบ่หลายคู่เนาะ
ผู้ให้บ่เกินนี้
อืม
คาดว่ามัน ก็ดิเข้าอีกที่ฝันว่าเขาเอาเหตุงานจัดงานในวัดนี่
โอ้ โอ้ปู่ฝันดีดิ
อืม
ฝันว่าจัดงานในวัดอีก
จัดงานในวัด มหรสพนี่2อย่าง3อย่าง ผู้ใดมาตั้งร้านกูสิเกี่ยวเอาเหมือนละมือนี่ว่าซั่นในฝัน
เออ
ครับมาเอาเลยมาเอาเลยว่าซั่นมันว่าซุ่มมันเป็น
เออ
อะไรเด้อมาขายของสินะ
โอ้บอกมาเอาเลยจิครับ
อืม
ก็มาเอาเลยมาเอาเลยว่าซั่นครับ บ่ยากบ่ยากมันซุ่มมันมาหาขายของมาลงขายของลงสไลเดอร์นะลงอีหยัง
ครับ
เออๆๆ
แนวเหรียญเล็กน้อยขายของเสีย
ครับ
แต่ก็ฝันไปจังซั่นนี่มันอยากแม่นเราได้เลข แต่เลขว่าให้เด่น359 359 359มีหนึ่งตัวบนหรือที่อาจไปสองตัวก็ได้งวดนี้แต่มันก็จับไว้อยู่35 39นี่จับใส่กันไว้เพื่อมันออกน้ำกัน
แต่ว่าขั้นสายวิ่งนี่เอาไปวิ่งได้เนาะปู่เนาะ
ถ้าวิ่งให้วิ่งหาลวด
โอ้ให้หาตัวเดียวบ่ปู่
เรียกว่าในวิ่งหา คืองวดก้อนให้วิ่งหก
ครับ
งวดก้อนให้วิ่งหกได้งวดก้อน
ครับครับครับงวดก่อนวิ่งหกครับ
มันเป็นลาง
ครับมันเป็นรางงวดที่แล้วปู่ให้วิ่งหก
นี่แหละเลขเด่นงวดนี้ให้359นี่มีหนึ่งตัวบน
วิ่งบัดนี้
ถ้าวิ่งวิ่งหา
หานี่บนหรือล่างปู่
ว่าบนละเลขเช่นบน
เพราะอันสูตร บนเนาะปู่เนาะไปวิ่งบน
ให้มันจะเป็นลางอีกอะไอ
นะครับ
แต่ว่าก็
FC ไอพิจารณาเอาต่อไป
อืม ครับ มันเคยมาลางเนาะ
มันเคยเป็นมะลางมาสามงวดแล้วดิ
ครับ
ว่าบนอยู่แล้วมันเป็นลาง
สูตรบนต้องหันลงล่าง
เลขมันออกไปตัวติดตัวแดนตัวเลขมันก็ได้ออก12วันนี้
<laughs> ออก 12
ไก่ความคืนคักเด่นเนาะ
ก็บ่ว่าแต่60เฮาก็เข้าอยู่
ศูนย์มันออก06
ออก06
ลาง
ถือว่าเข้าละ
เขาอยู่หลักผู้ใดคุ้นไว้มันก็จะมีโอกาสได้ละ
ครับ ผู้ใดกลับไว้ก็สิได้อยู่
วันนี้ก็ ไปตะว่างงั้นก็ไปนักบนละแต่ล่างก็เอาไว้น้ำก็ดีนี่
ครับ
แต่มักตัวใด
ที่แน่นี่คือ ที่แน่คือสูตรบนก็ต้องให้บน เรียนบนเนาะครับเนาะ
ตัวนักมันมีเก้าแล้วมี96หลักแปดมี38หลักหามี15 25นี่แหละตัวเก่งมัน
แต่ว่า
สี่คู่
แนวโน้มงวดนี้เนี่ย มักทั้งบนทั้งล่างนี่เลขนี่ผมเบิ่งแล้ว
เดี๋ยวแต่อันนั้น
อืม
มันก็เป็นได้มันก็เป็นได้
ครับ ว่าสิมาทั้งบนทั้งล่างนะเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนี่ ครับ FC มึงนะครับด้านหลักเก้าก็มี93 96 38 05 15 25 35เนี่ยเขาล็อกเลย
เออ
อ๋อ
คิดว่ามันแม่นแล้วล่ะเลขจะมีคู่หนึ่งอยู่
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าซื้อไว้แล้วให้กลับตัวไว้พร้อมแล้วเลขแต่ว่าบ่กลับตัวบ่ได้
ครับ
มันก็
05 15 25 35
เคยวันหนึ่งละให้ 60มันออก06เนาะเฮ็ดจังไดแล้ว
ครับ อืม
เฮ็ดตามสูตรมันไปจังซั่นแต่วันมามันออกมาจังซั่นล่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าผู้ใดมักตัวใด อยากเน้นตัวใดก็ให้พิจารณาเอาว่า ให้กลับตัวไว้พร้อม เรียกว่านี่บ่หลายคู่เด้นี่
ครับครับหน่อยคู่อยู่
เรียกบ่หลายคู่
อืม
เรียกนี่เท่านี้แต่ว่าดอกบนนี่ให้ซื้อติดสามตัวนี้นี่359นี่
ครับ
หลวงปู่คิดว่าเลขว่านี่เป็นหา
ปูวางวันนี้หามา
หา
อันนี้ผมสิลอกของปูไปแต่ว่าผมมีเขียนบนรางเลย
แล้วแต่
แล้ว
<laughs> ก็
แล้วแต่
ว่าตาราง
แต่หาวิ่งบนวิ่งล่างเนาะปูเนาะ
หากับวิ่งบนวิ่งล่างเลย
แล้วแต่แล้วแต่
เออมันเด่นหา
ถ้าเล่นบนล่างได้เองดีแหละมันมีโอกาสหลายมีเปอร์เซ็นต์หลาย
แม่นอยู่ครับ
ครับ
แต่หลวงปู่ก็ว่าเฮ็ดบนนั่นละ
อืม
ก็คือจังว่าวัดก้อนหลังว่าบนนี่ดอก60มาดอก
ออกล่างดิ
60 06มันไปล่างนี่ยังไงแล้ว
เออ
อันนี้มันถือเป็นบุญวาสนาเด้
แม่นครับ เด็กตั้ง100ตัวมาตัดได้หน่อยเนาะ
ก็ได้ลอตเตอรี่ดอกได้ลอตเตอรี่5 ใบ
โอ้ ผู้ได้ลอตเตอรี่ดิ
ท่าน ได้ลอตเตอรี่5 ใบ
06
06ละ
อื
สิหาอีกมันหาบ่ได้หาได้ซ้ำนั่นเด้เลข06ก็ได้
อืม
ที่มันคาดว่ามันจะได้ซ้ำนั่นก็เอาซ้ำนั่นแล้ว
ครับ หาใบก็หมื่น
นั่นละ เอาก็เอาลอยละยกสลึงบ่
ผู้ร้านทองบ่
ร้านทอง ร้านทอง เขาก็สอมันเอา10สลึงอยู่เด้อ
อืม
มัน เขาก็สอ มันเคยไปเอาตั้งแต่ร้านนั้นผมเคยไปเอาแต่กรุงไทยมันไปเอาเจ้า
กรุงไทยคนพุ่นละน้องหานอยู่ไส
งานนี่ก็ขาดไปมันไกลเด้
ข้านไป
ลูกไก่ครับ
นั่นละ FC ทั้งหลายผู้ติดตาม
น้ำมัน
ไก่พิจารณาเบิ่งวานนี่เลขนี่ตอนนี้แหละนี่ ผู้อยากจอบโทรมาถามก็บ่ต้องมาถามเด้อบัดนี้ลงไปแล้ว
เออ <laughs>
ปล่อยไปแล้วเด้อ
อืม
ผู้เคยติดตามก็คาดว่าแต่มัน บุญมาวาสนามีก็สิพอได้กินได้ใส่ได้ทานนี่ดอกติ
ครับ งามอยู่เรียงว่านี่งาม
นี่ล่ะมีเท่านั้นล่ะเลขนี้เท่านี้ คาดว่า มันต้องมีคู่นึงแหละอยู่นี่มันมาเกี่ยวแล้วล่ะมันมาต้องแล้ว
ครับ ฟันกับฟันดีทันที ฟันว่าได้จัดงานในวัด ซี่เบิ่งนะครับเด้อ เราก็เตรียมมักน้ำยาเรียกนี่
ผู้ลมผู้ใหญ่
ว่านี่หูล่มโพใหญ่นะครับเนาะ
ผู้ลมผู้ใหญ่ให้ 359เด้อเด่นเด้อ มีหนึ่งตัวบนละมันที่ออกน้ำกัน35 39นี่ก็ได้ออกได้เดี๋ยวมันเคยเป็นอยู่ดิ
มากันได้เนาะปู่เนาะ
เคยเป็นอยู่เคยเป็นอยู่ เคยเป็นอยู่ ถ้ามันบอกน้ำกันสมัครรัก3นี่ใส่38แล้วตัวนึงเอามาร์กไว้แล้วละนี่ เอามันออกน้ำกันมัน96กับ996ใส่เข้าไป มาร์กรัก3มี38รักหา05มี10 05 15 25นี่แหละ นี่แหละมีเท่านี้เอาขีดไว้ให้นั่นแหละไป
35 35ก็งาม
ขีดมาร์กไว้ให้นั่นละ
เออ สี่ตัวครับสี่บวกบนบวกล่างนำครับเนาะ ก็กลับตัวนำมักตัวใดก็กลับตัวนำ
นั่นแหละก็มีเท่านั้นละ
งวดที่ผ่านมาปูมไก่60ออก06
06ล่าง
0ออกล่าง ครับนี่ก็เป็นเลขบนเลขล่าง ครับเนาะ
แต่ว่าบนนี่ดอกมันก็เป็นลางมา3งวดแล้วดิ
อืม ครับ
จะเจ็บจังไดแหละ
เออ บนล่างจังได้ก็คอแต่มันเข่ามันถึงเนาะปูเนาะ
มันเข้า
เออ
นั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะให้พิจารณาเอาโลด
FC ก็ FC ก็ซื้อบนซื้อล่างนำ
สมัครคู่ใดคูณไว้นำก็ดี
ครับ
นั่นล่ะมันจังแน่นอน
ครับ
จังบ่ประมาทเลข
แม่น
แม่นอยู่ครับ
บ่ประมาทเลข เพราะว่ามันก็ เฮาก็ว่าอยู่แล้วมันเขามันหมุนอยู่พุ่นมันก็บ่ หมุนคือเฮาคิดเขาว่าบนมันลงล่างซะแล้วนี่
อืม แต่ว่าจับเลขถืออยู่เนาะก็
ถืออยู่
ถือว่าเขาหมุน
เอาว่า600%แล้วว่าวันหนึงเนาะ มัน6อีหลีอยู่แล้วมัน 06แล้ววันนี้หลวงปู่ว่าหานี่
เออ เออ
แม่นอยู่แต่วิ่งก็ยังให้วิ่งหกเนาะปู่เนาะแต่วิ่งยังให้วิ่งหก
อืม
งวดนี้วิ่งหา
วันนี้วิ่งหา
เขียนตัววิ่งนี่แหละ
เขียนแล้ว
อืม วิ่งหา
นั่นแหละ FC ทั้งหลายกับพิจารณาเอาเด้อ
โอ้ ปู่ก็เน้นในสี่คู่เนาะปู่เนาะ
หามีบุญวาสนาได้ร่วมกินร่วมทานร่วมน้ำกัน
15 25
ซื้อไปก็พอได้ใส่ได้ซอย
96 ครับ
พอได้กินได้ทาน เอามีเท่านั้นละเด้อท่านเด้อ เอฟซีทั้งหลายให้โชคให้หมานทุกคน ผู้รับชมทั้งหลาย ผู้ติดตามเรื่อยๆ ก็จะอาศัยพ่อได้ใช้ได้สอยอยู่ดอกเจ้
ครับ
เอาเท่านั้นละ
ครับ
ครับผม กราบนมัสการครับปู่
เอาเท่านั้นละ
จังโชคจังหมานนะครับเนาะ